สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมา เล่น Roblox map ของ BEAR นะ map ของคนสร้าง BEAR นะคะทุกคนแต่มันเป็น map ที่เก่าที่สุดนะคะทุกคนก็คือ yes นะคะทุกคน ว้าว คนเล่นไม่กี่คนเองนะคะอุ้ย เป็นอันเก่าที่สุดแล้วนะทุกคน รอ แอะโอ้โหตายได้ไงวะ ตายได้ไงวะเนี่ย ทำไมคนเหลือแค่นี้ เอ้ยได้เป็นหมี ตายเอ้ยตายเนี่ยค่ะทุกคน มันโกงมากเลยค่ะทุกคน ตายแอะ <laughs> โคตรง่ายเลย เฮ้ยเฮ้ยหมีหมี อ้าว อะไรเพื่อน อือหือ การที่รอดนี่มันเออหมี เย่แล้วหมี ไม่อย่าตามมาหมี อย่าขอร้อง แอะ มันแบบไอ้นั่นนะมันมีเอฟเฟกต์เลือดด้วยมันเป็นไอที่เถื่อนมาก เอะ ตายข้างล่างนี้ เป็นไปไม่ได้ที่จะรอดจากการเอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยหมี สถานะทำให้เราล้ม แอะ โอ้โห เยี่ยม แบะโอ๊ย มีคนเข้ามาเพิ่มอีกแล้วห้าคนแล้วตอนนี้ เฮ้ยหมี มันไม่มีจุดซ่อนไหนเนียนเลย โอ้โห ภาคนี้ไม่มีจุดซ่อน เป็นเขาวงกตเหมือน Backroom puzzle ก็ไม่มีให้ทำ ยกเว้นต้องการหนีหมีจนกว่าเวลาจะหมด เฮ้ยหมี โอ้หมีตามมา โอ้หมี หมีอย่า ขอร้อง ขอ ขอ โอ้โห ขอวิ่งซ้อนกันไง อุ้ยอุ้ย มีล่องหน โอ้โห นี่ล็อบบี้ มีหมีด้วย ไอ้ตรงนั้นคืออะไรไม่รู้ฮะทุกคน น่าจะเป็นแบบแมปใหม่ก็ได้ เป็นทั้งเซิร์ฟเลย เป็นทุกคน ล็อบบี้หมีของเรา แอะ อยากรู้จังเลยว่าระบบนี้มันทำยังไง เย้ได้เป็นหมี วิ่งมาทางนี้เหรอ แอะ เราจะเล่นแบบไม่แฟร์ไม่โกงนะทุกคน เรียบร้อย เอือ เราเล่นแบบธรรมดานะทุกคน เหมือนแบร์ปกติ น่าจะได้ ไม่งั้นก็แบบเล่นแบบโกงๆเหมือนกับภาคนี้แหละ วิ่งมาทางนี้เหรอ เออตายเดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นไงเราเล่นแบบยุติธรรม อุ้ย หมีหายแล้ว โอ้ไม่ โอ้ กับดักหมี โอ้ my god หมีอย่ามานะขอร้อง โอ้ยเฮ้ย แอะ โอ้หมี ตัวใหญ่แล้ววิ่งเร็วมันโกงนะทุกคน โอ้ยหมี เห็นหัวหมีจากด้านบนเลย อู้ ตกแมป เยี่ยม เหลือเหลือสองคนเองเหรอ โอ้สวยละ โอ้ เป็น Survivor Survivor เออ อย่า อย่า ล้มเลย แอะโอ้โหมันอยู่ไหนวะเนี่ย มันล่องหนมันเลยโกง นี่แกจะได้โดนดีแน่ในอนาคต อืมเป็น survivor อีกแล้ว อู้ขอตายเถอะขอร้อง นี่มันโกง มันใช้ของที่แรงเกิน โกงเกิน โอ้ อีกแล้วหมีเกิดที่เดียวกันกับ bear เลยอีหมีหมีเกิดที่เดียวกับ survivor เลย เฮ้ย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 หมี หมีหมี ล้ม อืม เยี่ยม เป็นอะไรที่ยากมาก เรือเป็นหมีอีกแล้ว เอ้ย เป็น survivor อีกแล้ว มันมีเจอหมีแล้วอือหือ โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลย อะไรวะ เดี๋ยวขอตานี้ถ้าเป็น bear เลยจะจบคลิปให้ทุกคน มี Kill me please อืม ตอนไหนจะได้เป็น อ่าเกตายแน่อ้า เฮีย reset เฉยเลย โอเคนั้นก็โอเครายการนี้ก็จบลงแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้พลาดคลิปใหม่ๆที่จะสร้างขึ้นมา โอเคสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย